หลวงพ่อเจ้าขา สายนกิจคืออะไรเจ้าคะ หนูได้ยินว่ามันเกี่ยวกับการรู้รส แล้วในจิต 89 ดวง มีดวงไหนที่ทำหน้าที่นี้บ้างไหมเจ้าคะ
อ๋อ โยมวาสนา สายนกิจ หมายถึงหน้าที่ของจิตในการรู้รส คือจิตดวงที่ทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ที่มากระทบทางลิ้นโดยตรง พูดง่ายๆก็คือ เป็นจิตที่รู้รสโดยไม่มีอคติ ไม่ชอบไม่ชัง แค่รับรู้เฉยๆ
งั้นจิตที่ทำหน้าที่นี้ก็คือ ชิวหาวิญญาณจิตใช่ไหมเจ้าคะ แล้วในจิต 89 ดวงนี้ มีชิวหาวิญญาณจิตกี่ดวงที่ทำหน้าที่สายนกิจบ้างคะ
โยมเอ๋ย ในจิต 89 ดวง มีชิวหาวิญญาณจิต2ดวงที่ทำหน้าที่สายนกิจ ได้แก่ 1. อกุศลวิบากจิต ชิวหาวิญญาณจิตที่เกิดพร้อมด้วยอุเบกขาเวทนา 2. อเหตุกะกุศลวิบากจิต ชิวหาวิญญาณจิตที่เกิดพร้อมด้วยอุเบกขาเวทนา
โอ้โห แค่2ดวงเองเหรอเจ้าคะ หนูเคยนึกว่ามันต้องเยอะกว่านี้ซะอีก
ใช่แล้วโยมวาสนา ชิวหาวิญญาณจิตที่ทำหน้าที่สายนกิจ หรือการรู้รสนั้นมีเพียงสองดวงเท่านั้น และทั้งสองดวงนี้ต้องเป็นกลาง มีอุเบกขาเวทนา ไม่มีโลภะโทสะโมหะ เข้ามาปรุงแต่งเลย
แสดงว่าจิตที่ทำหน้าที่สายนกิจ มันก็แค่รู้รสโดยไม่ตัดสิน ใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องเลยโยม มันแค่ทำหน้าที่รู้รสจากสิ่งที่มากระทบลิ้น ไม่ได้แปลว่าอร่อย ไม่อร่อย ไม่ชอบ ไม่ชัง
หลวงพ่อเจ้าขา ถ้าอย่างนั้น หลวงพ่อช่วยเปรียบเทียบสายนกิจ แบบมีอุปมาอุปไมยให้หนูฟังหน่อยได้ไหมเจ้าคะ
ได้สิโยม ฟังให้ดีนะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะยกอุปมาอุปไมย5อย่างให้ฟัง อุปมาเหมือนลิ้นหุ่นยนต์ สายนกิจก็เหมือนลิ้นของหุ่นยนต์ เมื่อสัมผัสกับรสหวาน เค็ม เปรี้ยว ขม ก็รับข้อมูลเข้ามา แต่ไม่มีความรู้สึกยินดีหรือยินร้าย อุปมาเหมือนเครื่องวัดรส จิตที่ทำหน้าที่สายนกิจ ก็เหมือนเครื่องมือวัดรส รับรสตามที่สัมผัสได้ แต่ไม่ตัดสินว่าอร่อยหรือไม่อร่อย อุปมาเหมือนประตูลิ้นที่เปิดโลง สายนกิจก็เหมือนประตูลิ้นที่เปิดไว้ เมื่อรถผ่านมาก็รับเข้ามา โดยไม่มีการเลือกหรือตั้งใจชิม อุปมาเหมือนเด็กที่ยังไม่รู้จักรส เหมือนเด็กทารกที่ยังไม่รู้จักรสชาติ รู้รสหวานหรือเปรี้ยว แต่ยังไม่รู้จะชอบหรือไม่ชอบยังไง อุปมาเหมือนน้ำในแก้วที่นิ่ง เมื่อรสสัมผัสลิ้นก็เหมือนหยดน้ำตกลงในแก้ว เกิดระลอกเล็กน้อย แล้วนิ่งกลับไม่มีคลื่นแรง ไม่มีอคติ
อ๋อ งั้นถ้ากินอะไรแล้วรู้สึกว่าไม่อร่อย อันนั้นไม่ใช่สายนกิจแล้วใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เลยโยม จิตที่ทำหน้าที่สายนกิจ มันแค่รู้รส แต่ถ้ารู้สึกชอบไม่ชอบ นั่นคือจิตดวงอื่นที่ปรุงตามมาแล้ว เช่น โลภะหรือโทสะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ สายนกิจก็คือ จิตที่รู้รสอย่างเป็นกลาง เหมือนลิ้นหุ่นยนต์ เครื่องวัดรส หรือเด็กที่ยังไม่รู้จักรส ไม่มีความชอบ ไม่ชัง ไม่ตัดสิน
อนุโมทนาสาธุโยม เข้าใจได้อย่างลึกซึ้งแล้ว เมื่อเรารู้เท่าทันหน้าที่ของจิตแต่ละดวงอย่างนี้ ก็จะเข้าใจธรรมะมากขึ้น และค่อยๆวางได้ทีละเปลาะ ทีละเปลาะ